สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานอีกเช่นเคยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะโอ้ยหอนแห้งค่ะ เมื่อกี้เผลอหลับนะจ๊ะท่านผู้ชมเพิ่งตื่นขึ้นมาเอ้า ตอนนี้มันก็จะเที่ยงแล้วล่ะค่ะเนาะว่าสั่นเฮามีนัดกับคุณพ่อคุณแม่ว่าเฮาจะมาพูดเลขวิ่ง15ล้านเนาะค่ะแล้วก็เลขล่างลงให้แล้วนะคะแล้วก็จะมีเลขวิ่งล่างตัวเดียวของอไม่ประสงค์ออกนามพร้อมจับคู่ให้2หางนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ทางทีมงานนำเด้อจ้ะเอาเข้ามาเบิ่งกันเลยค่ะเลขวิ่ง15ล้านงวดเมื่อกี้น้องใจบุญขอโทษขออภัยดีคุณแม่ดูว่าหนูได้ลงอยู่อ๋อลงอยู่เนาะที่จริงเพิ่นให้เก้ากับศูนย์มาเนาะแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นฟันแบบที่ศูนย์งวดเมื่อกี้นี่รุดนะจ๊ะรุดงวดนี้เอาใหม่นะคะงวดนี้เอาใหม่ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่หาตัวประกบใส่อย่างเดียวตอนนี้กำลังนั่งแพ็คครีมหลายแพ็คน้ำบอท่านคุณนะคะ หลายกองแห้งออเดอร์เยอะมากแต่ว่ากะผู้ใดที่สั่งจองมารอบรุ่นก็รอประมาณ 1-2 วันค่อยจะได้จัดส่งให้นะคะเพราะว่าตอนนี้ครีมเบิร์ดรอรถเพิ่นขึ้นมาส่งอยู่ค่ะประมาณรถ10 ล้อหนึ่งสั่งเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีของแถมของแจกให้เนาะค่ะต่อไปผู้ใดที่อยากเปิดบินเปิดยังนะคะสามารถรับตัวแทนได้อยู่นะรับตัวแทนแล้วจะมีเป็น เดี๋ยวคุยกันทางแชทนะจ๊ะ ไม่ได้ของใจอีหยังก็ ถามกันได้ค่ะว่ามีหยังแน่ต่อไปเฮาสิมีเทิงครีมนะคะครีมขาวนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะถ้าไม่เชื่อถ้าไม่ลองด้วยตนเองอย่าเพิ่งเชื่อเป็นเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขวิ่ง15ล้านเมื่อกี้ที่เพิ่นให้ศูนย์มาเมื่อกี้ ที่จริงเพิ่นให้เก้ากับศูนย์นั่นล่ะเพิ่นว่าอุ้ยแต่ว่าศูนย์มาแห้งมาซั่นเพิ่นเลือกที่เพิ่นก็ได้เลือกที่ศูนย์มาให้ใจบุญก็เลยโอ้ยหลุดแป้วแงวเลยไม่เป็นไรสู้กันใหม่งวดนี้เนาะแม่เนาะ โอเคแล้วก็เฮามารอลุ้นว่าสำนักใดที่ตรงกันหลายๆสำนักเนาะแม่เนาะสมุดปากกาน้องอยู่ไสเนาะลูกเอาไปเรียนเบิดแล้วที่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ พี่แอดเนตคุณแม่ได้เบิ่งแล้วเนาะงวดเมื่อกี้ที่เพิ่นให้ถือที่7997นะเนาะพี่แอดเนตวันนี้ก็มาแล้วนะคะ หลักร้อยโคตรแม่นก็ได้แล้วเนาะหลักร้อยโคตรแม่นให้ไปแล้วนะถูกมาแล้ว7งวดติดนะคะ ทีนี้แล้วก็งวดเมื่อกี้นี่หนูได้ลงออกมันไปส่งออกน้ำให้คุณแม่บ่ได้ลงเลยเนาะ แม่นบ่เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อน นี่แต่หลักร้อยโคตรแม่นอ๋อลองอยู่นี่ว่าให้ศูนย์คือกันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจ๊บุญจะขอเอามาดูเหมือนกันนะคะ เลขวิ่งออกไม่ประสงค์ออกนามจะเป็นงวดที่14เนาะเขาลุดลุดเขาลุดลุดนะจ๊ะเดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งเลข วิ่ง15ล้านบาทกันก่อนกันแล้วกันนะคะงวดนี้เนาะเดี๋ยวจะขอเขียนแป๊บหนึ่งตามต่อไปด้วยเลขวิ่งออกไม่ประสงค์ออกนามล่างอย่างเดียวนะคะ ในส่วนผู้ใดที่อยากได้เลขดับบอเนาะค่ะมีคุณพ่อท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าทรงเลขดับมาติดตัวนี้ห้ามซื้อเด็ดขาดเปลี่ยนงบเปลี่ยนทุนถ้าอยากได้คอมเมนต์ขึ้นมาเดี๋ยวใจบุญจะเอามานำเสนอห้ามซื้อเด็ดขาดงวดเมื่อกี้เพิ่นดับที่09 06 03เนาะค่ะแต่ใจบุญก็ดันทุลังซื้อเอาว่าเลขเจ้าของมักนั่นละ เดี๋ยวขอเขียนกันแล้วกันคนถ้าอยากได้คอมเมนต์มานะคะอยากได้คอมเมนต์มาแล้วก็เลขลาวนะคะเดี๋ยวขอแจ้งในคลิปนี้ไปเลยกันแล้วกันค่ะเลขลาวประมาณตอนบ่าย 3หรือว่า 15 นาฬิกาเดี๋ยวน้องจิบุญจะมาไลฟ์สด ทางเพจแล้วก็เดี๋ยวทาง YouTube ลงให้ดูด้วยเนาะเพราะว่าเด็กหล่องเขามาหลายมากๆเลยเมื่อกี้เพิ่นให้มาหวยซองลาวนะคะ90นะคะงวดนี้รอลุ้นว่าจะได้ตัวไหนนะจ๊ะ ได้แน่นอนถูกกันแน่นอนประเด็นที่มักเด็กลาวนะคะ เม็ดเดียวนะคะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเท่านั้นเองนะลงทุนอยู่ดอกซื้อไว้จักนิดจักน้อยพอได้ค่ะปะทู่นะแม่เนาะประเทศเพื่อนบ้านเขาเนาะเดี๋ยวจะเป็นเขาเขียนแป๊บเดียวนะคะ เลขวิ่ง15ล้านบาท ห่อนแห้งคือฝนติดตกนี่ล่ะ เอาใจซ้ายวิ่งซ้ายเมื่อยซ้ายแรงเข้าไปกันเลยนะคะ วันที่2 พฤษภา บ่รู้ว่าสิเข้าหรือสิหลุดอีกบ่แต่ว่าเลขวิ่งนั่น15 ล้านเนี่ยมันก็คันได้หลุดแล้วก็เข้าอีกคือเก่าค่ะคุณแม่คันได้หลุดแล้วก็เข้ามาต่อเนื่องอีกคือเก่าเนาะ เพื่อสิบอกเลขถึงทุกวันเนาะแม่เนาะก็แต่เฮาก็รวยพอดีละติโอ้ยเบิ่งในหน้าสดค่ะแม่เอ้ยลิปสติกก็บ่ได้ทา นอนตื่นวันนึงก็ขึ้นมาโลดค่ะเผลอหลับเนาะ เพราะว่าส่งครีมแพ็คครีมเมื่อยทั้งรับโทรศัพท์อีกค่ะขายดีป่านเทน้ำเททาปังปุริเยนะคะ ในส่วนที่ของเซรั่มก็มีนะคะเขาจะเป็น ถามหัวมาหลายว่าใจบุญมันบ่เฮ็ดอัน ครีมกันแดดบ่กันแดดนี่มันเฮ็ดยากอยู่เด้แม่ ซั่วสิถูกหน้าคุณแม่เนาะค่ะหนูเคยเฮ็ดหลายอันแล้วหนูเคยเอามาเทสกับหน้าตัวเองนะบางอันนี่เป็นคลื่นขี้ตมเห็นไหมคะบางบริษัทที่เฮ็ดมาเนาะ เป็นคือขี้ตมเวลามาทาหน้าเฮาน่ะท่านผู้ชมออกแดดนี่เหงื่อออกจังซี่น่ะเป็นคราบเป็นคราบเยิ้มเลยหน้าเยิ้มแต่ว่าอันนี้ที่ใจบุญใช้ใจบุญก็ใช้ธรรมดานะคะลองใส่เบิ่งเด้อค่ะCC ครีมซองละ20 บาทตามเซเว่นซองลายๆนะคะลายๆขาวดำหรือเปล่านี่แหละบ่ได้โฆษณาเด้อเพิ่นบ่ได้ให้ค่าโฆษณาแต่บอกคุณแม่ลองทาดูว่ามันเป็น SPF 50คุณน่ะ50บวกๆคุณน่ะป้องกันแสงแดดได้นะคะแต่ใจบุญจะบ่ได้สนใจหยังใจบุญจะสนใจที่ครีมตัวเองมากกว่าเราจะเน้นกลางคืนเลยค่ะถามคนเขามาหลายว่าโอ๊ยครีมถ้าได้โดนปันใดว่าสั่น ถ้าได้โดนปันใดถามว่าถ้าได้โดนปันใดติ แล้วแต่ คุณพ่อคุณแม่ท่าหนาท่าบางนะคะในส่วนผู้ใดที่เป็นฝ้าก็ให้เน้นตรงที่ฝ้าหลายๆเนี่ยตรงไหนที่บ่เป็นก็ให้ท่าบางๆว่าแม่นว่าจังสิไปท่ารวดเบิดคันหนูบอกว่าทาได้เป็นเดือนคุณแม่ไปทาได้3 มื้อเฮ็ดจังไดหนูก็ตายพอดีตัว แม่นบ่นั่นแหละแต่ว่าลองเปิดใจดูนะคะสำหรับครีมใจบุญเนี่ย ครีมนี่ก็คือ ประมาณ7 มื้อเดี๋ยวคุณแม่จะรู้สึกการเปลี่ยนแปลงแล้วเวลาออกแดดนี่ไม่แสบไม่แสบเลยต้องลองนะคะต้องลอง เบิ่งแขนกับหน้ารถหนูไปเล่นสงกรานต์มานี่สุดยอดมากดูหน้าหนูเลยนะคะ หน้าหนูเนี่ยยังเนียนกริบเลยเขาเจ้าก็ถามว่าใส่ครีมอีหยังหางเดียวเขาเจ้าก็ว่าหนูตัวว่าซั่น หนูที่ตัวเฮ็ดหยังนี่มาเบิ่งซั่นแหมเพิ่นก็เลยเอาไปลองค่ะเพิ่นก็เลยเชื่อนะคะจากคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะถ้ายังบ่เบิด ถ้ายังบ่เบิดนี่คุณแม่อยู่หน้าคานี่ทายังไม่หมดเลยนะคะเพิ่งสั่งได้อาทิตย์เดียวสั่งอีกค่ะย่านของเบิดว่าซั่นเพิ่นว่าแม่ไปเลาะเบิ่งนำพวกยี่สุนน้ำห่างไม่มีบ่มีตัวแม่เพราะหนูบ่ได้เอาไปจำหน่ายนำมันมีนำหนูที่เดียวนะคะแล้วก็ครีมของเราก็การันตีถ้าแพ้ยินดีคืนเงินนะคะถ้าสั่งจากตรงอื่นเฮาบ่รู้เนาะค่ะเราจะ ไปซื้ออยู่หม่องอื่นเฮาก็บ่ได้รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะเอาเฮามาเบิ่งกันต่อเลขวิ่ง15ล้านกันเลยนะคะ วิ่ง9เม็ดเดียว บนล่างคือเก่าหันละ วันหนึ่งก็ให้วิ่ง9เม็ดเดียวบนล่างเขาทั้ง9บน9ล่าง ปีนี้นี่เป็นปีงูใหญ่9กับ7นี่สิบ่หนีไปไสดอก หนีแต่ละงวดก็มาอีกคือเก่าคุณแม่ก็เบิ่งโลด15ล้านบาทเขียนตัวมาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า เขียนไว้คือเพิ่นก่อน เอาแคปค่ะคุณแม่จ๋ามาแล้วสำหรับเลขวิ่ง15ล้านบาทนะคะวิ่งตัวเดียวเท่านั้นบนล่างนะคะประจำงวดวันที่2พฤษภาคม2567นะคะเอาไปทั้งบนทั้งล่างเพิ่นกล้าการันตีเลยนะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับแนวทางของเลขวิ่ง15ล้านบาทนะคะที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วถามกันเยอะมากๆเลยว่ามาไปมาไปที่จริงมาตองงวดแล้วล่ะค่ะแต่ว่างวดนี้คุณแม่เพิ่นติดธุระหลายอันหลายอย่างเพิ่นส่งมาให้น้องเจบุญก็เลยฟ้าวเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่นะคะทั้งนั้นทั้งนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเอาใจสายวิ่งสายเมอยสายแลนผู้ใดมีโตจับดีๆเอามาจับค่ะแต่ว่างวดนี้เจบุญมัก93เด้อกับ90นะคะฝันว่าได้เกือบ 2-3 คู่ฝันต่องวดเลยนะคะเอาแคปค่ะนับ1ถึง3เด้อที่นี่เด้อ1 2 3นะคะชอบจัดขัดผ่านเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นบริสนับสนุนให้คุณพ่อเล่นอาการพนันทางนั้นทางนี้แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะตัดสินใจเอาเองว่าจะซื้อหรือจะไม่ซื้อแค่นั้นนะคะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะเจบุญก็ฝากค่ะคุณพ่อคุณแม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางทีมงานนะคะที่สำคัญเลยเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพที่แข็งแรงประจำงวด2พฤษภาคมนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องเฮงๆรวยๆพร้อมรับทรัพย์รวยรับทรัพย์ไปน้ำกันนะคะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ